สวัสดีค่ะ ชาวญ้อเยอรมันค่ะ เป็นยังไงเนาะเช้านี้ เมื่อคืนมันเนาะ มวยคู่ โอ้ย ลุงตุงนัง <laughs> ซัดกันนัวเลยโอ้ หัวข้อวันนี้มาเลย <laughs> อยากเบาให้มาเบาอยู่ดาวอังคารนะจ๊ะ ชาวบ้านยุคใหม่เนาะ พูดจากันเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้ต้องขึ้นไปอยู่ดาวอังคาร ดาวเทียมนั่นแหละ โอ้เสียงดัง เพ่งมา ใกล้จะได้ทำงานแล้ว ลงคลิปไปก่อน เดี๋ยวมีเวลา อ่ะ ว่าไงเริ่มถึงไหนแล้ว ยังไม่ได้คุยเลย ชาวบ้านยุคใหม่ คุยกันต้องไปคุยที่ดาวอังคารเด้อ พี่น้องเด้อ คู่มือนี้ เป็นมานานแล้วล่ะเนาะ เอ้า เกาหวยแล้ว คันงอก มาทุกคลิปเลยคันงอก จะมัดมือไว้อย่างนี้แหละเนาะ ทำใจ เมื่อคืนดู เอ่อ เอ่อ ไลฟ์สดเนาะ โอ้ย ปะทะกัน เรื่อง <laughs> เรื่องน้ากัน เรื่องของคุณน้ากับคุณ คุณน้า <laughs> มันเลย พักไว้ตรงนั้นก่อน ทุกคนก็เห็นแล้วล่ะ ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ เอาแค่ว่าเรามาหัวข้อ เอ่อ นี่แหละ เดี๋ยวนี้ยุค ยุคสมัยเนาะ ยุคสมัย เอ่อ พ่อแม่ญาติพี่น้อง หรือตัวเราเองเนี่ย มัน มัน มันมาแล้วเนาะ ว่าไหม มาตั้งนานแล้ว แต่ แต่มันไม่ชัดเจนถึงขนาด ขนาดนี้ไง อย่างเราคิดถึงพ่อถึงแม่เนี่ย เราก็จับโทรศัพท์โทรคุย พูดจา แต่มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ณทุกวันนี้การออกมาชี้แจงอะไร เออ มีเรื่องมีราว ทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยมันก็มา <laughs> ขึ้นไปอยู่ดาวอังคารหมด คุยกันดีๆไม่ได้ พี่น้องก็เดินไปคุยกันไม่ได้ พ่อแม่ก็เดินไปคุยกันไม่ได้ ทั้งที่อยู่ณตรงนั้นเนาะ มัน มันไปอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวนี้ ส่วนหนึ่งมันก็มาจากการหารายได้เนาะ หลักคอนเทนต์ <laughs> ก็ไม่อยากไปตื่นเต้นอะไรหรอก ฟังดูแล้วมันก็เป็นเรื่องเก่าๆ เรื่องธรรมดาธรรมดา ก็ยังเป็นเรื่องธรรมดาอยู่ คนเข้าไปตามก็ ตามเหตุตามผลก็คือนั่นแหละ เอฟ ซี เนาะ สองฝั่งสองฝ่าย มาจากช่องที่สนับสนุนมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เห็นแล้ว เข้าไปดูในคอนเทนต์ก็แค่ขำ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกันตรงไหนเลยเรื่องปกติ แต่ว่าไอ้นี่แหละ มันก็เป็นเรื่องที่ที่เปลี่ยนไปสำหรับเอ่อ ชาวบ้าน ชัดเจนเลย <laughs> ช่วงนี้ ไปคุยกันที่ดาวอังคารหมดไม่กล้าคุยแล้วต่อหน้านี่ <laughs> อยากคุยมาเลยเนี่ยไม่มีแล้วอยากเจอเจอ โน่นดาวอังคารโน่นใส่กันใบ <laughs> ใบว่าสันว่าใส่กันใน เออ ตามช่องอะ <laughs> ใส่กันกลางอากาศ <laughs> ต่อยก็ต่อยกลางอากาศ <laughs> ชี้แจงก็ชี้แจงตามอากาศโอ้ยตามยุคตามสมัยไม่ต้องแตะต้องกันเลย Don't touch me <laughs> เออมันก็ดีเนาะ อย่างน้อยก็สร้างรายได้อะคิดในแง่ดีไปอ้าวสิแสบตาไปไสแล้วบัดเนี่ยอืม ตาไหลย่อยๆเดี๋ยวหาว่าไป อ่อนไหว <laughs> บ่มีดอกรุ่นนี้ มีแต่จะหัวเราะ <laughs> ยังไม่เข้าเรื่องเข้าราว ก็ยังเป็นเรื่องเก่าๆเนาะ เอามาพูดมาคุยเอาใจ เอฟ ซี แต่ละฝ่ายนั่นแหละวะ ถ้าเอาตรงๆก็ยังไม่ได้เข้าประดอกประเด็นอะไร ยังต้องสาวกันไปเยอะ ไปกันไป สัพเพเหระ ไอ้เราก็มานั่งบ่นเฉยๆนะ <laughs> เพราะรู้อยู่แล้วมันอยู่มันอยู่ประมาณนี้มันไม่มีอะไรที่ <laughs> ตื่นเต้น ไม่ได้มีอะไรที่ไปเข้าหลักของ ในส่วนตัวคิดนะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นคนอื่นเขาอาจจะมองเขาอาจจะฉลาดเห็นจุดนะตรงนั้นตรงนี้นะมันเป็น มันก็มีเค้าโครงอยู่แกก็พยายามพูดว่าที่มาที่ไปนั่นแหละเราก็พอเข้าใจ ว่าที่มาของเรื่องน่ะมันมีมันจะพ่วงเข้าไปที่เหตุของ <laughs> เป็นอย่างมันจะเป็นอย่างซี่มันเป็นอย่างซี่แหละมันจะมาอย่างซี่ <laughs> ไม่อยากจะไปพูดว่าเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ไม่อยากจะไปแตะต้อง เหตุที่มาของ <laughs> แต่เราก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะการดำรงชีวิต ทุกคนมันมันไม่ใช่ว่าสัมมาอาชีพมันจะได้ดีเหมือนกันหมด จบปริญญามายัง ตกงานมันก็เยอะไม่ประสบผลสำเร็จมันก็เยอะ ชาวบ้านบางคนถ้าเขาค้าเขาขายมันก็ มันก็ทำให้เขาประสบผลสำเร็จได้เหมือนกันอาชีพ เอ่อ อาชีพง่ายๆ พื้นบ้านเราอ่ะ มันก็ประสบผลสำเร็จได้ ถ้าขยัน ถ้าถูก มันก็ขึ้นอยู่กับโชคของคนด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่าใครจะไปจับทำงานอะไรแล้วจะประสบผลสำเร็จได้หมด มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมา เอ่อ เอามาตัดสินได้ว่าทำไมเขา <laughs> ไม่มีฝาบ้าน <laughs> เออ ก็แค่นั้นแหละ แตะไปนิด เรื่องธรรมดา อืม แล้วไงอีกอะ จบท้ายด้วยหยัง ด้วยหวย <laughs> โอ้ย พลาด <laughs> เมื่อวาน เสียดาย เสียดาย ซื้อศูนย์สามเจ็ด หก ปาเตากลับไปหมดเลย ไม่ได้สักบาท พลาด <laughs> เข้ามาตามคลิปด้วยเด้อ ลงคลิปสั้นๆ วันนี้ ดาวอังคารมาแล้ว ถ้า <laughs> ขยี้ดาวอังคารเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะหรอก เพราะลงคลิปสั้นๆเนาะ ก็เอาตามกระแสรายวันนั่นแหละ เรื่องปกติ ไม่น่าจะเป็นเรื่อง <laughs> เดี๋ยวก็มีมาอีกตอนเย็น เรื่องธรรมดา ก็ฟังไปเรื่อยๆ ฟังอย่างมีสติ อย่าไฟกันมาก เดี๋ยวมีคดีความ <laughs> ก็อยากฝากความห่วงใยถึงยูทูบเบอร์ทุกท่านนั่นแหละ ทุกฝั่งทุกฝ่ายเนาะ เรามาเริ่มทำใหม่ การทำ YouTube มันก็เป็นสิ่งดีเนาะ เรายังสามารถไปต่อยอดประกอบอาชีพอย่างอื่นได้ ณ วันหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มทำเล่นๆไปก่อน อนาคตอาจจะมีทำโน่นทำนี่ เยอะแยะมากมายที่สามารถทำได้ ทำสนุกสนุกก็ได้ ทำ ทำให้มีความสุข ให้มันไปได้เรื่อยๆ <laughs> ถ้าไปฟาดคนอื่นนี่ไม่น่าจะรอด <laughs> เดี๋ยวกระแสก็ร่วง <laughs> บาปกรรมเนาะ <laughs> อ่ะ โอเค ทำงานกันนะจ๊ะ แปดนาทีสามสิบวิแล้ว ดีใจจังวันนี้ทำคลิปได้